นะ ส่องแป๊บ โอ้ ขาวบึ้มบึ้มมันอ่ะโอ้โห
นี่นายกำลังส่องอะไรเหรอฮะเบนจี้ แหมเบิ่มเบิ่มเลยนะ
ฉันกำลังส่องอยู่
เอาละรายงานสถานการณ์มาหน่อยสิ
ภารกิจขาวมากเลยอะนะ
โอเคตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานนะเบนจี้โอเค
ลิงจีมาถึงแล้ว
โอเค
เพิ่งถึงเองเหรอลิง
โทษทีแถวรัชดารถมันติดอะ
ทำไมนายเพิ่งถึงปะฮะ
ใครส่งพวกมึงมาทำงานกับกูเนี่ย
ตอนนี้ดิวโดเขาขึ้นเครื่องบินแล้ว
มีทั้งหมดกี่อันนะ
มันมีกี่อันอะ
ประมาณ20 อันน่ะ
พวกมันเอาไปทำอะไรกันอะ
แล้วลิงก็อยากได้
<laughs> ผมขอหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวลิงจะรีบต่อ
โอเค ตอนนี้เป็นไงบ้างสถานการณ์
แป๊บหนึ่งกำลังเปิดไวไฟอยู่
โอ้แย่แล้วเครื่องบินขนดิวโดกำลังจะขึ้น
เอาละมันจะออกยัง
เดี๋ยวมัน
ลิงเปิดไวไฟเสร็จแล้ว
ขอบคุณPORS
โอเคตั้งใจทำงานอย่าพึ่งใจเย็น
อ้าว
เอาละตอนนี้ถึงไหนแล้ว
แป๊บหนึ่งเปลี่ยนภาษาก่อน
เร็วๆหน่อยสิ
แม่งเอ้ย
กูให้แฮกเข้าเมนเฟรม
กูเข้าพอหนับไม่ได้ใจเย็น
เบนจี้ฉันขอนะคอร์เนอร์ดิวโดนะ ฮะ
นะ อีธาน ว่านายมาไงอ่ะฮะ อ๋อนายอยากได้ดูด้วย
เร็วๆสิรีบเปิดประตู
แม่จ๋า เฮ้ยแม่เอ้ย โคตรสูง
เบนจี้ทำเชี่ยอะไรเร็วๆสิรีบเปิดประตูเร็วเร็ว
อ้าว
เบนจี้
ฮะอีธาน
รีบเปิดประตูแล้ว
ได้สิ เปิด
โอ้ยแหละเปิดประตูเดี๋ยวนี้
กูกำลังเปิดอยู่
มันก็บินขึ้นแล้วว่ะ แม่จะวาย เฮียโคตรสูงเลยแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
<laughs>
เบนจี้มึงมาช่วยเรา
หาวิธีเปิดประตูเร็วๆ
เปิดอยู่แม่งเอ้ย
เฮ้ย จะหลุดเลยแล้ว
น้ำจิ้มมะเขือปะแปะได้แล้ว
มึงเปิดผิดอะไรเบนเจ
ไม่มีทางแน่ๆเอาชิบหายเดี๋ยวเอา โอเคกูลืมแป๊บ
ว่าถูกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์ มันเป็นแบบนี้ต้องมีอุปกรณ์
ใครเปิดธรรมะกระตุกจิตอะ
ผู้ใดว่ามันเปิดเสียงอีสังวะ
เอ้ยปิดหน่อยดิได้ครับ
ตายแล้วล่ะ
แม่ย้อยกูเกือบแล้ว ดูโด โอ้
เราเห็นอย่างนี้เราก็รู้อยู่แล้วรู้ไหมคิดไปเรียบร้อยแล้วคืออะไร
ผู้ใดมาเปิดวะ
มีหีมีนมเนี่ย
นี่ก้อนอีสังนี่ธรรมะ
ฉันได้แล้ว
ผู้ใดหัวหลอกข้างหลังปล่อย วัดเยซู
ที่โด่งนายฉันขอแล้วกันนะ
เฮ้ยบักปอบมึงยาวของกู
ให้เสียงภาคเรียนโดย KTV Gamer